สวัสดีช่องเก็บออดิโอด้วยนะฮะ
อาพอเอ อาพอเสียงลอยยกมือบ่อยๆว่าต้องเกรงใจเล่นมาได้ปีพอมีอะไรปฏิบัติรับใช้ละสามีเรื่อยมา มาถึงวันนี้ละพอมีเหหน่อยความเพื่อนหมดลอยไปบ้างเถิดนะมาเต็นงาน ให้วันนี้ ชีวิตที่มากระจกกระชอยใจเหงาใครทุกข์แล้วพาตาปวนผู้นำพาปวนขอให้รวยรวยมาเต้นนาหานลามีแต่คนสวยสวยร่ำรวยร่ำรวยละกันพร้อมพร้อมรวย เจ้าภาพคนสวยและขอเสียงหน่อยเร็ว คือมาจังสันเนาะมาเดี๋ยวเนาะ เจ้าภาพอยู่ใสเอาขอตังค์หน่อยเร็วบ่ได้แหลกเลี้ยวเอวอย่างใดแค่เต้นนาหันให้มันสุขใจต้องขออภัยเด้อค่ะแม่ยาอย่าหาอย่าด่านินทาลูกใครพอมีสุขใจสักวันเถิดนะอย่าทางคุณผัวอยู่ตลอดเวลาเพียงแต่พอบางผ่อนคลายผ่อนคลายเห็นเงินหลายๆหลายหลาย มันมีทางแก่กับเพื่อสงสารและยอดจากเล็กจากไม่ออกอาการสมความเพื่อนำกันมาเดินมา เรา
สวัสดีช่องเก็บออดิโอมหาสารคามด้วยนะครับ
วันนี้เพิ่งใส่กองโตหน่อยเนาะ
เออ
ไม่ว่าอยากกินโจ๊ก
ขอเสียงคนแห้งบ่เมาแน่เลย สุดยอด
พอบ้านได้กิน เรียกไม่มาแล้วขอเสียงหน่อยเร็ว แต่ว่าเสียงแบบนี้เสียงคนเมาเด้อนี่เลย ใครไม่มีผัวขอเสียงหน่อยเร็วก็ได้แหลกเลี้ยวทำเลี้ยวอย่างไรละแค่เดาแค่เดาแค่เดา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  คือพ่ออันหนึ่ง
ที่พ่ออะไร
คุณพี่สุดดำใช่ไหม
เป็นหยังครับ
คือพ่อหาเครื่องสมัยตะกี้ไหม
คือกันติ
กับโปกว่าสวัสดีนี่
แค่ว่าสุดแล้วหมอกับการเต้นนะฮะครับใช่ไหม
โดยเฉพาะท่านี้
ท่าไหน
เฮเดาเฮเดาเฮเดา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  บ่ผ่านบ่ผ่าน แสดงว่าประสบการณ์นะบ่ทันหลายปานใด แต่ว่ามีคนหนึ่งค่ะคุณพี่ค่ะประสบการณ์เพิ่นหลายหลาย
คนไหนอะไร
คนนี้
น้ำมันเสียงเสียง
แห่เดาแห่เดาแห่เดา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 
อาสามีนะเราก็หอด
คืออยู่เบิ่งไปเบิ่งมาคืออยู่
คือคนเดาเตะ
คือคนแย่ไข่มดแดงนี่
กะจิบ้าบาไปเนาะ
เข้าใจอยู่ดอกว่าเหล่ามโนท่านถึงปกตินี่เขาไปงานไหนนี่คุณพี่เจ้าภาพนี่ลิ้นเหล่ามาเทละร้อยเทละ500
งานเดือนที่แล้วนี่ข่อยเมาจนมาข่อยถอดส่งฟ้อนพอดี
อย่าเมาเถอะค่ะกูบ่อยากเบิ่ง
สู่เขานะคุณพี่สาวสาวพอเบอร์พักเตอร์
โอ้คือตลอดเนาะสีเขียวสีแดงสีดำพอดี
สาวสาวพอเบอร์พักเตอร์
แต่ว่าอันนี้โบแมนสามสาวเพิ่มเพิ่มเกิ
สาวสาวหยังสัน
สามสาวเพิ่มแบง
นั่นนั่นเนี่ยตรงนี้
ทดสอบสมรรถภาพเอวของคนที่เจ้าภาพ
ทดสอบสมรรถภาพเอว
เบิงว่าตั้งแต่อายุมาหอดน่าจะเลข2นะ
นาตาเลข2อยู่นี่ผู้อยู่หนาห้านนี่
เบิง
ผู้เลข2
แมนเลข2
ข้างล่างกับเลข2เลข4
ไม่ใช่เลข4
เลขอะไร
เลข4
เลข4ข้างล่างเลข4
42แต่ว่าหนาคุณพี่หมวดยัง24อยู่เลย
สุดยอดแต่ว่าข้างล่าง42หนาเหมือน24ข้างเทิงกับเลข2คือกัน
2อย่าง
อีก2 ปีสิฮอด90
อีกเจ้าได้กูสิได้เบี้ยยังชีพแล้วตัวนี้ลองเบิงลองเบิง
ลองเบิงคุณพี่เขาสิเอวดีบอทั้งล่างสู่ซอยกันนะ
เฮเดาเฮเดาเฮเดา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  บ่ผ่านบ่ผ่าน
เขาเอิ้นมาเวลานี่คือเดาเดายอมยอม
เดายอมยอม
ตีเดาแบบยอมยอม
ย่ำได้สิเอาแท้ค่ะ
มือแรง
มือแรก
มือแรงเพิ่นอาจจะเอาเทีย
แต่ว่าอยากถามก่อนคุณพี่ทั้งสามีสามีสุคนละบอกค่ะ
นี่เบิด
นี่ละบอก
แมน
เอาเดี๋ยวเราอย่าตั้งสี่นะ
มีแสดงว่าพี่
เราใส่หัวเป็นว่ากลมไหม
นั่นละใช่หัวเป็นพวกกลมก็
สรุปว่ามีเนาะ
มี
อาจจะเป็นแบบ